แต่ก่อนเป็นห้องส่วนตัวของนายมันเหมาะจะหลบเลี่ยงสายตาคนอื่น
原本是你的私人一方，正适合避人耳目。
ตอนนี้จะมีใครเป็นเจ้าของไหมนะ
不知现在有没有人使用？啊，
อ้าว
这味道是……先别进去。
กลิ่นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจุ้ยอย่าเพิ่งเข้าไป
谁？
เจออะไร
ใครนะ ว้า
啊，
ว้าย
ใครให้เข้าไปนะ
是灰色的小鱼苗，
อยู่ๆก็เข้าโอ้โน
还有粉色的小海。
ว้าว
อ้าวอะไรอ่ะแล้วมันกลับไปมีภาพโป๊
เราเปิดประตูเข้าไปในห้องตัวเองแล้วเจอน้องน่ะ
เขากำลังอาบน้ำอยู่ไม่คงไม่เคอเลยไอ้จุ้ยอ่ะ
จริง เจ้าลูกปลาสีเทาแถมยังมีเจ้ากระต่ายทะเลสีชมพู
的闯入此地，
บุกเข้ามาในที่แห่งนี้โดยไม่ให้ซุ้มให้เสียงเป็นเพราะหลงข้ามกระแสน้ำมาโดยไม่ได้ตั้งใจ
是无意踏错洋流，还是有意与我共浴？
หรือคิดจะมาแช่น้ำกับฉันละทำไมคุณมาที่นี่ได้ มันแปลกตรงไหน
有什么不对吗？
ก็เดิมทีวังศิลาเมคาเป็นแนวปะการังที่ฉันอาศัยอยู่แล้ว
原始天宫本就是我栖身的岩礁，
เอาล่ะ
还请随意落座，
เชิญนั่งตามสบาย
稍后片刻，
รอฉันสักครู่
待我洗去捕食的血腥，
ไว้ฉันล้างคราบเลือดจากการล่าเหยื่อเสร็จแล้ว
就来招待二位。
จะรีบมาต้อนรับทั้งสองคนทันที ล่าเหยื่ออะไรหรอ โอ้ เฮ้ ยังไม่ตายเหรอลูกท่านผู้แทนของเราโดนถูกลอบสังหาร คือใครก็ได้ช่วยด้วย กระดองปูที่ผุพังโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำแล้ว
残破的蟹壳浮出水面了，我还担心它被水流冲走了呢。
ฉันยังกังวลอยู่เลยว่าเขาจะถูกกระแสน้ำพัดไป